สวัสดีคุณผู้ฟังดวงผีบอกทุกท่าน ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ขอให้ท่านกรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเรื่องช่องผีลี้ลับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่น่าติดตาม ดวงผีบอกนี้เป็นดวงของคุณที่เกิดราศีเมถุน หรือคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนที่บอกไว้ในเดือนพฤษภาคม และไม่ได้บอกกับใครคนใดคนหนึ่ง จึงขอให้ท่านที่ฟังแล้วให้ลองนำไปปรับใช้กับตัวคุณเองอีกที ด้านการงานของคนที่เกิดราศีเมถุน งานที่กำลังทำอยู่ จะมีเรื่องให้ต้องปรับเปลี่ยน หรือแก้ไขแบบเร่งด่วนกระทันหัน แต่ถ้าเกิดได้ปรับเปลี่ยน หรือมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็จะดีขึ้น เพราะอาจจะได้งานใหม่ เป็นที่ทำงานใหม่ หรือที่เดิม แต่มีโปรเจกต์ใหม่เพิ่มขึ้นได้ หรือคนที่ตกงาน แล้วไปสมัครงานทิ้งไว้ เดือนนี้จะได้งานทำ ผีบอกให้คุณเรียนรู้ และค่อยๆปรับตัว หัดฝึกฝนทำไปให้ชำนาญ แม้จะเหนื่อยหน่อย แต่ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ด้านการเงิน แม้การงานและการเงินของคุณจะดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ แต่คุณก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ยังมีงานทำและมีเงินใช้อยู่ แถมเงินก็จะได้มาอย่างไม่ยากลำบากด้วย แล้วก็จะได้มาแบบคาดไม่ถึง จนทำให้คุณมีเงินเหลือ ซึ่งคุณอาจจะนำเงินนั้นไปลงทุนทำอะไรเพิ่มเป็นงานเสริมได้อีกด้วย ส่วนรายจ่ายก็ยังมีมาอยู่ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ซ่อมบ้านซ่อมรถ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก ด้านความรัก คนโสด ช่วงนี้เนื้อหอมมีเสน่ห์ แต่เป็นการมีเสน่ห์กับคนที่เขามีแฟน หรือมีคู่อยู่แล้ว ผีบอกว่าให้คุณตัดใจและตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว แฟนหรือคนรักจะให้การสนับสนุน และเกื้อหนุนคุณเป็นอย่างดี ด้านสุขภาพ จะมีเรื่องเครียด หรือเหนื่อยล้าจากการทำงาน ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ผีบอกให้คุณปล่อยวางบ้าง อย่าเอางานกลับมาคิด หรือกลับมาทำที่บ้าน ให้หาเวลานอนหลับพักผ่อนเยอะๆ สีและเครื่องประดับที่ส่งเสริมดวงชะตาของคนราศีเมถุน ผีบอกว่าให้ลองใช้เครื่องประดับสีแดง เพราะจะส่งเสริมด้านความสุข ความมั่งมี รวมถึงมีโชคเรื่องการงานและความรักอีกด้วย เครื่องประดับสีแดง เช่นไพลิน จะเสริมบารมีให้ผู้คนรักใคร่นับถือ ช่วยลดปัญหาระหว่างการทำงาน ส่วนเคล็ดลับมงคลสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุน คุณควรไปสักการะพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงิน และนี่ก็คือดวงชะตาของคุณที่เกิดราศีเมถุน ในเดือนพฤษภาคมนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเรื่องช่องผีลี้ลับ เพื่อฟังเรื่องลี้ลับอื่นๆ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ประสบโชคดีมีความสุข และรักษาสุขภาพให้ดี จากดวงผีบอก